การมีอยู่จริง ทางตอนใต้ของลิมาบนพาราแคสไอ คาบสมุทร คุณสามารถพบ แชนเดลาเบิลที่มีชื่อเสียงที่ค่อนข้างลึกลับ มีอายุประมาณ 2,500 ปี วัดได้สูง 183 เมตร กว้าง 60 เมตร และมีความลึกถึง 2 เมตรด้วยกัน มันตั้งอยู่บนเนินเขาทรายที่มีความเอียง 40 องศา ไม่มีคำอธิบายอย่างชัดเจนว่าใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา หรือมันหมายถึงอะไรกันแน่ มีทฤษฎีมากมายที่เชื่อมโยงไปถึงมนุษย์ต่างดาวผู้มีภูมิปัญญาสูงกว่าชาวโลก ไม่ว่าจะเป็นวิธีการออกแบบ รวมถึงขนาดรูปร่าง และความซับซ้อนของรูปแบบ และไม่ว่าลมจะแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะพัดร่องรอยนี้ให้หายจางไปได้ ยังคงเป็นความลับมาจนถึงทุกวันนี้ 2. หัวกะโหลกพาราแคส พบกะโหลกพาราแคสที่ใหญ่ที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้ มันถูกค้นพบในเมืองที่ชื่อว่าชองโกส ใกล้กับเมืองพิสโกไอ จากการศึกษาที่ผ่านมาทำให้รู้ว่า ความจุของกะโหลกศีรษะมากกว่า 25% น้ำหนักมากกว่า 60% และนอกจากนี้โพรงตาก็ยังมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นการค้นพบกะโหลกเอเลี่ยนครั้งสำคัญ นาซาเพิ่งพบโครงสร้างขนาดใหญ่บนดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ซึ่งทางนาซาวิเคราะห์ว่าโครงสร้างลึกลับขนาดนี้ไม่ควรที่จะไปอยู่ที่นั่น ทะเลขั้วโลกเหนือเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดมหึมาที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังโดยอารยธรรมต่างดาวที่มีวิวัฒนาการสูง การใช้สีเพื่อเพิ่มความคมชัดของภาพถ่ายที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ เราจึงสามารถมองเห็นหอคอยที่ซับซ้อนของเมืองและอาคารขนาดใหญ่ที่มีความยาวประมาณ 300 ไมล์ได้อย่างชัดเจน ไททันคือดวงจันทร์ของดาวเสาร์ที่เราสามารถเห็นได้ง่ายสุดในระบบสุริยะของเรา มีการค้นพบสิ่งแปลกๆบนดวงจันทร์ดวงนี้ ไททันมีแถบน้ำแข็งขนาดใหญ่รอบเส้นศูนย์สูตร พื้นผิวโดยส่วนใหญ่ของไททันแล้วถูกแช่แข็งทั้งหมดโดยสิ้นเชิง ส่วนใหญ่จะถูกเคลือบด้วยสารอินทรีย์ที่ตกมาจากท้องฟ้า สารอินทรีย์เหล่านี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ได้ยาก นอกจากแถบน้ำแข็งแล้ว นักธรณีวิทยายังได้ค้นพบดูมมอน ซึ่งเป็นยอดเขาขนาดใหญ่ ที่ตั้งชื่อตามเมาท์ดูมจากเรื่อง The Lord of the Ring อย่างไรก็ตาม สถานที่เหล่านี้ได้รับการตรวจสอบมาเป็นเวลานาน โดยหวังว่าจะพบร่องรอยของภูเขาไฟเยือกแข็ง หนึ่งในคำอธิบายมากมายเกี่ยวกับการมีอยู่ของน้ำแข็งบนสายพาน คือมันเป็นสัญลักษณ์ของไททันในอดีต เมื่อโครงสร้าง องค์ประกอบ และธรรมชาติของมันค่อนข้างแตกต่างจากที่เป็นอยู่ตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิป ถ้าหากท่านชอบคลิปเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ